สวัสดีครับผอ.เลาะสวนมาแล้วครับ ปี 2565 นะครับ หน้าเขาของบ้านสวนชูศรนะครับ ก็รอบนี้เป็นรอบการพ่นฮอร์โมนรอบที่2นะครับ เป็นรอบที่2ที่เขาพ่นฮอร์โมนนะครับ รอบแรกนี้ดินจะแห้งๆแน่นะครับนะรอบนี้เมื่อคืน เมื่อวานฝนตกมานะครับนะ น้ำก็เลยเต็มไหหน้านะครับ แต่กะถึงรอบพ่นฮอร์โมนนะครับก็บ่มีปัญหาครับกะสิย่างยากแน่ครับเพราะมันมีน้ำบ่คือตอนน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผอ. ก็สิเริ่มพ่นฮอร์โมนรอบที่2นะครับเพราะเป็นการเสียเวลานะครับนะช่วงเช้าจะได้รีบพ่นฮอร์โมนนะครับ จะได้ไปทำภารกิจอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับพ่นฮอร์โมน ฉีดพ่นครั้งแรกนะครับนะผมใส่ไปฝาหนึ่งนะครับนะ ฉีดพ่นเท่านี้นะครับนะผมใส่ประมาณฝาเครื่องนะครับนะ ผมกรอกใส่ขวดไอ้ เครื่อง บำรุงร่างกายนะครับเครื่องดื่มนะครับเป็นขวด หน่อยนะครับนะ ฝาหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกเครื่องฝานะครับนะ เป็นน้ำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เก็บไว้นะครับ ถังผมถัง16ลิตรนะครับนะผมก็จะเติมอยู่สักประมาณสัก เกือบ10ลิตร นะครับ10ลิตรกว่าๆนะครับนะ จะคนอยู่ประมาณนี้แหละครับนะสูตรไผสูตรมันเนาะ นะครับเลยอย่างหนึ่งคือผมสะพายสบายๆนะครับนะ10ลิตรกว่าก็เติมเต็ม16ลิตรนี่ก็บ่ไหวครับหนัก นะ สำหรับผมเนาะคนอื่นก็สบายสบายแล้วแต่ผมมันไหวส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ครับเฮ็ดเกษตรก็ต้องเอาตามที่เจ้าของสะดวกครับ แล้วก็ไหว ก็จะเติมได้ประมาณนี้นะครับ ครับพอ หลังจากนั้นก็ปิด ฝานะครับนะ ไปพ่นได้เลยนะครับนะ สำหรับบ้านสวนชูศรในการพ่นฮอร์โมนหรือว่าให้อาหารพืชทางใบนะครับนะจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็จะใส่นะครับนะสูตรผสมประมาณสักนี้นะครับนะเอาแบบสบายสบายเจ้าของนะครับนะการเกษตรทั้งบ่จำเป็นจะต้องนะครับนะเฮ็ดเกินกำลังนะครับเมื่อยกับพักนะครับนะ แล้วก็หนักซ้ำใดก็เอาไว้ซ้ำนั่นนะครับนะบ่แม่นไปฝืนกำลังนะครับเดี๋ยวร่างกายจะบ่ไหวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปพ่นฮอร์โมนต่อครับ